สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ แฟนช่องน้ำตาลอินเตอร์ Channel วันนี้น้ำตาล มาที่ วัดหนองคูพัฒนา หมู่ สิบสาม ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็แวะมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยว วันนี้น่าจะนะคะ เท่าที่เดินมา เข้ามาเนี่ยเห็นรถเยอะมากๆเลย ก็ น่าจะเป็นการประชุมนะคะ ประชุมประจำเดือนของคณะสงฆ์ ของคณะสงฆ์เนาะทุกปีเอ่อทุกๆเดือนนะคะ ทุกๆเดือน แต่เมื่อสักครู่น้ำตาลเดินผ่านมานะ น้ำตาลเห็น เขาเรียกอะไรอะเหมือนเถาวัลย์เหมือนเถาวัลย์นะ ก็ดูสีแปลกๆ ก็เลยอยากให้ดู อยากให้ดู <laughs> อ่าไม่ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวยาหรือเปล่า ที่เขาปลูกไว้ทำยาหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สนสองใบเนาะ ต้นสนเนี่ยเป็นต้นสน ไม่ใช่สนสองใบ หรือว่าจะเป็นสนสองใบน้ำตาลก็จำไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็นสนสองใบต้นจะตรงใบลู่ลมเนี่ย เดี๋ยวน้ำตาลพาไปดูแล้วกันนะคะ น้ำตาลพาไปดู เดี๋ยวน้ำตาลพาไปดู เรามากันหลายคนนะคะ มากันหลายคน เมื่อกี้มาเกือบจะห้าหกคน แต่บางส่วนก็อยู่ที่ อ่า อยู่ที่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนั่งคุยกับแม่ชีอยู่ เนี่ย มาด้วยกันนะคะ น้องหนึ่งก็มา ป้าพันธุ์ก็มา ยายแอลก็มา เนี่ย มาด้วยกัน ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันวันนี้ ยายแอลเป็นคนที่ขี้โม้ค่ะ เห็นไหม โม้ไม่หยุดหรอก
โอ้รถมารถมาค่ะลบรถค่ะ
เขาคุยกันสองคนเนาะ สองคนสามคน เขาไม่สนใจเราเลย เราจะทักทายเขา เขาก็ไม่ทักทายตอบ อ่า ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร ถ้างั้นเรามาดูสิ คนนี้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ทำไมมันเป็นเถาเป็นเครือสีดำด้วย ดู เป็นยาหรือเปล่า ใครรู้จักมั่ง อ่ะ น้ำตาลไม่รู้จักนะเนี่ย เนี่ย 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 เห็นไหม เนี่ย มันเป็นเถา เป็นเถา เป็นเครือ พันกันเนาะ โห ดูแล้วเหมือนจะขลังมากเลย ให้ดูใกล้ๆ เขาเรียกเถาอะไรเนี่ย เป็นยาไหม ใครรู้จักบ้าง เนี่ย ดู เนี่ย อยากรู้จังว่าใครรู้จักมั่ง เนี่ย ดูสิขึ้นต้นคูณ เนี่ย ขึ้นต้นคูณ
เริ่ม
อ่ะรถมาขับมายังไงให้ขึ้นโต
ชาลอนกล
เนี่ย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 
เลี้ยวก็เลี้ยวบีบอยู่ โอ้ยรถจะแตก เอาเหใครหรือเปล่าเนี่ย
ก็สวยนะสวยอีกแบบหนึ่งเนาะดูแล้วขลังอะเถาวัลย์แบบนี้ดูแล้วขลังมากเลย หาดูยากหาดูยากตัวน้ำตาลเองคิดว่าเป็นต้นยาต้นยา ต้นยาด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาอาจจะปลูกไว้ทำยาทำอะไรเนี่ย รถตกคลอง ไม่มีอะไรทำเนาะ ต่างคนต่างจ้องโทรศัพท์ ค่าเวลาค่าเวลาเมื่อไหร่เนาะจะเสร็จ
เดี๋ยวมันโมงนู่น
อ่าเบประมาณโมงเฮย
บ่ายโมงสี่เอ็ด
บ่ายโมงบ่
สี่สิบเอ็ดทับสี่โมง
บ่ายโมงสี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวแป๊บเดียวเองชั่วโมงกว่าๆอีกก็ได้แล้ว
อืม
เราដាក់ผักติวไปด้วยเนาะ